อยากรู้ไหมใน UMI Pro กระเบื้องลายไหนขายดีที่สุด มาดู 5 สินค้าขายดีของ UMI Pro ประจำเดือนนี้กันว่ามีลายไหนบ้าง ลายแรก กระเบื้องรุ่นฮิตตลอดกาล กระเบื้องพอร์ชเลนรุ่น Happy White Nano X-1 ขนาด 60 คูณ 60 เซนติเมตร เป็นกระเบื้องสีเบจเรียบ หน้าเงา ให้ความรู้สึกกว้างขวาง หรูหรา และสะอาดตา ด้วยโทนสีเบจเรียบทำให้เข้ากันได้ดีกับทุกเฟอร์นิเจอร์ ลายต่อมาขายดีไม่แพ้กันเลย คือกระเบื้องพอร์ชเลนรุ่นคอแม็กเบจขนาด 60 คูณ 60 เซนติเมตร โดดเด่นด้วยลวดลายหิน สีเบจสุดหรู ให้ความรู้สึกหรูหราเป็นธรรมชาติ เสมือนหินอ่อนจริง ดูแพงมีระดับ และสามารถเข้ากับทุกสไตล์การตกแต่งบ้านได้อย่างลงตัว และลายไฮไลท์สำหรับคนรักกระเบื้องลายไม้ต้องรุ่นนี้เลย กระเบื้องพอร์สเลนรุ่นแพมวูดเบจแมทขนาด 60 คูณ 60 เซนติเมตร กระเบื้องลายไม้ที่ขายดีที่สุดใน UMI Pro โดดเด่นด้วยโทนสีเบจให้ความรู้สึกอบอุ่นเป็นธรรมชาติ ตกแต่งได้ทั้งพื้นและผนัง ใครกำลังตกแต่งบ้านสไตล์มินิมอลหรือ cozy บอกเลยว่าห้ามพลาด มาดู 2 รุ่นที่ขายดีสูสีกันสุดๆ คือกระเบื้องเซรามิกรุ่นเซนสปาเบจและรุ่นโพเมโรเก ซึ่งทั้งคู่มีขนาด 12 คูณ 12 นิ้ว ที่มาพร้อมโทนสีละมุนตา ปูพื้นก็สวย ติดผนังก็เลิศด้วยขนาดที่พอดีเป๊ะ ไม่ว่าจะสร้างใหม่หรือรีโนเวทก็รับรองความปังทุกสไตล์ สวยและดีขนาดนี้จะอดใจไหวจริงๆหรอ และทั้งหมดนี้คือ 5 อันดับกระเบื้องขายดีของ UMI Pro ถูกใจรุ่นไหนอย่าอดใจไว้ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ